อ่าวันนี้ส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีของทาง Lazada อ่า มีของ Lazada อืม อันนี้ของ Lazada อันนี้เป็นของ อะไรน้องสั่งเมื่อวานนี้สองตัว อ่า เป็นสอขอเลย พอดีเอาสอขอให้เลย พวกนี้นี่ชนะเยอะ ปากหาง ปากแข็งด้วย กัดปากกัดเง่าเหงือก อ่า แล้วก็หาง สอขอ อ่าพอดีมันไปจับตัวเมียให้ลูกค้าวันก่อน ตักขึ้นมา เอ้า มันยังเหลืออยู่ตัวเดียวตัวนี้ ตัวลอย กำลังกัดได้ อ่า ดำปื้อ กับ พี เอ็ม อ่า พี เอ็ม อีกหนึ่งตัว พี เอ็ม จะเก่งหน้า หน้าตา อืม อันนี้มันแพ็คส่งมันก็เลยอันนั้น อันนี้เป็นชุดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่า พวกนี้มันเคยกัดชนะ อันนี้จะเป็น อ่า อืม เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสายกัดหูท้อง อ่า ตัวผู้นี้เคยชนะละ อืม
ผมบ่หาแล้วเด้
เอฟ ซี ขอแบ่ง อ่า ต้องเอาใส่กับตัวนี้ดู
เรารู้กันแล้ว
ผสมกับ อ่า ตัวเมียบอ หนึ่งห้าศูนย์ฮิปโป อ่า อันนี้จะท้องหาง
โอ้ โอ้ตลาดนัด เขาที่เสื้อเจ้าบ่ล่ะว่ามีเงินเด็กน้อยมันบ่เชื่อหรอกเนาะ
อ่า วันนี้แค่นี้แหละครับ อืม อันนี้ พี เอ็ม
เขาบ่เชื่อเราดอก
พี เอ็ม นี่มันม้วนตบ อ่า เป็นปลาม้วนตบกัดปาก เก่ง